สวัสดีครับ จากร้านโทรศัพท์มารวยโมบายครับ วันนี้จะให้ดูตัวนี้จะเป็น iPhone X นะครับ iPhone X นะครับ อาการที่มาคือติด iCloud นะครับ หน้าสวัสดีนะครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องการจะบายพาสแบบโทรได้นะครับบายพาสเพื่อจะใส่ซิมสัญญาณโทรเข้าโทรออกได้นะครับ ก็เงื่อนไขนะครับ ถ้ามาอาการนี้หน้านี้นะครับ ก็ลองกดดูนะครับ ลองกดตรงปุ่มตกใจนะครับ จะขึ้น serial number นะครับ ถ้านะครับเครื่องบางรุ่นจะมีคำว่า MEID ถ้ามีคำว่า MEID เนี่ยราคาจะสูงขึ้นนะครับ เพราะเราจะต้องส่ง serial number ไปลงทะเบียนกับเซิร์ฟเวอร์อีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยโปรแกรมของเราพร้อมทำการบายพาสได้เลยนะครับก็จะมีเงื่อนไขเล็กน้อยในส่วนนี้นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือตัว iPhone เนี่ยนะครับที่บายพาสได้ก็จะเป็นตั้งแต่ 6s นะครับจนถึง iPhone X นะครับ iOS ต้องไม่ถึง 15 นะครับ 13 14 ทำได้นะครับ 15 ทำไม่ได้นะครับ ก็วิธีดูง่ายๆนะครับ ถ้าดับหน้าจอนะครับ กดขึ้นมานะครับต้องเป็น Hello สวัสดีหน้าขาวๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นสวัสดีหน้าสีๆนะครับ เป็นสีเป็นกราฟิก อันนั้นคือ iOS 15 นะครับ อันนั้นยังแก้ไขไม่ได้เนาะนะครับ ก็แบบนี้แก้ไขได้เลยนะครับเรามาดูที่ตัวคอมพิวเตอร์กันนะครับ ว่าตัวนี้อยู่ใน iOS อะไรนะครับนะครับ ก็จะเป็น iPhone นะครับ X นะครับ ตรงนี้ iOS 13.7 นะครับ iOS 13.7 ก็คือหลังจาก bypass แล้วนะครับ ก็จะต้องใช้ iOS นี้ต่อไปนะครับ ห้ามอัปเดตนะครับ ห้ามรีเซ็ตนะครับรีเซ็ตได้นะครับ แต่ก็จะขึ้นหน้าสวัสดีเหมือนเดิม แต่ถ้าอัปเดตแล้วมันจะวิ่งไปที่ iOS 15 นะครับ วิ่งไป iOS 15 ก็คราวนี้ก็ไม่สามารถบายพาสได้นะครับ iOS 13 ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ใช้ได้อยู่นะครับ ดีกว่าวางไว้เฉยๆนะครับ ไม่ทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเค ไปที่ตัวโปรแกรม Jailbreak ของเรานะครับ เราก็กด Start นะครับ สั่ง Jailbreak นะครับ ตัวเครื่องก็จะวิ่งเข้าหน้าโหมด DFU นะครับ ในการทำการ Jailbreak bypass โทรศัพท์นะครับ ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ MacBook 1 เครื่องนะครับ แล้วก็ตัว PC 1 เครื่องนะครับ เพราะโปรแกรมแต่ละตัวเนี่ยแยกกันทำงานนะครับนะครับ เราจะเริ่มการ jailbreak ก่อนละกันนะครับ
Where it's waiting diamonds, we'll pretend someday speaking without words in perfect harmony.
โอเคนะครับ เรียบร้อย jailbreak ได้แล้วนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นการใช้ PC นะครับในการบายพาสนะครับ ในการบายพาสให้มีสัญญาณนะครับ ก็จะเลื่อนขึ้นไปอยู่ในช่องของ PC นะครับก็จะเริ่มทำการบายพาสนะครับ ก็ใน PC จะมีโปรแกรมเฉพาะเลยนะครับ ที่ทำให้เราบายพาสได้นะครับ ก็กดบายพาสเข้าไปนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าหน้าติดตั้งได้นะครับ เรียบร้อยนะครับการบายพาสนะครับเดี๋ยวลองใส่ซิมการ์ดดูนะครับ หลังจากบายพาสแล้วเราก็มาใส่ซิม test สัญญาณนะครับ สัญญาณขึ้นนะครับ ตามปกตินะครับ สัญญาณขึ้นนะครับ ลองมาดู 4G นะครับ 4G ขึ้นไหมนะครับ4G ปิด Wi-Fi นะครับ นี่ 4G ขึ้นนะครับผม 4G ขึ้นนะครับลองโทรดูนะครับ ลองโทรดูนะครับ โทรออกนะครับ
ดีแทคสวัสดีค่ะ
เรียบร้อยนะครับ
เข้าสู่
การบายพาสแบบโทรได้นะครับ ก็เงื่อนไขนะครับ หลังจากบายพาสเรียบร้อยแล้วก็จะมีเงื่อนไขนะครับ ห้ามนะครับ ห้ามรีเซ็ตเครื่องนะครับรีเซ็ตเครื่องในหมวดของคอมพิวเตอร์นะครับ ผมจะบล็อกนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่ามีการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ เดี๋ยวผมจะบล็อกปิดไว้นะครับ แล้วก็รีเซ็ตแบบล้างข้อมูลนะครับ ลบข้อมูลทั้งหมดผมก็จะปิดไว้นะครับ เดี๋ยวจะทำการปิด หมายความว่าเครื่องนี้จะรีเซ็ตด้วยตัวเองไม่ได้นะครับ อัปเดตด้วยตัวเองไม่ได้นะครับ เพราะถ้าอัปเดต iOS ขึ้นไปสูงกว่านี้ก็จะเป็น 15 เหมือนตั้งแต่ตอนแรกที่เล่าให้ฟังก็คือจะบล็อกแล้วนะครับ ไม่สามารถแก้ไขบายพาสอะไรได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ ปิดในส่วนของ คำสั่งรีเซ็ตล้างเครื่องก่อนนะครับปิด นะครับ ปิดรีเซ็ตล้างเครื่องเรียบร้อย แล้วก็เราก็จะไปปิดตัว disable นะครับอัปเดตนะครับ นะครับลองปิดเรียบร้อยแล้ว ลองเข้าไปดูที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะไม่มีเมนูที่เปิดให้ดูเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็คือเห็นไหมครับอัปเดตไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็รีเซ็ตแบบล้างเครื่องหายไปแล้ว เราจะปิดในส่วนนี้ไปนะครับ สำหรับลูกค้าที่ทำการบายพาสแล้วก็ใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ ห้ามรีเซ็ตผ่านคอมนะครับ ห้าม restore นะครับ อย่างเดียวเลยนะครับ restore หรืออัปเดตนะครับ ไม่งั้นเครื่องของลูกค้าจะไม่สามารถใช้งานได้อีกนะครับใน OS 15 นะครับ โอเค ยังไงก็ถูกใจคลิปนี้นะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆ สอนใหม่ๆนะครับ เราจะทำการอัปโหลดขึ้นไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Dried out tears of sorrow.